เราไม่ได้ผัด
หม้อหนึ่ง
ให้เรา
หม้อหนึ่งกินได้สี่สิบคนเลยนะพี่ โทรศัพท์พี่หายไปไหนโยขโมยโทรศัพท์พี่ทำไม
ก็บอกว่าให้
ทำไมเป็นคนแบบนี้
ถ่ายให้แปดสิบนาทีไม่ใช่เหรอ
มีพยานนะคะ
ฝากหน่อย
อ๋อพี่หยอกเล่น
อ๋อ ว่าตามหาโทรศัพท์อีกเหรอจริงเหรอ
บ้าใครจะเป็นประสาทขนาดนั้น ฉันเอง ฉันแหละที่เป็นประสาท
ไอคิวไอที
วันนี้คนจับแปดแสนหรือเปล่า โอเค
ไม่ไม่คนประมาณห้าบาท
เออน้องกะปิ อุ้ยพร้อมแล้วเนี่ยพร้อมมาก เร็วๆเลยเร็ว
กินไหมกินดิบได้นะ เมนู
ๆเร็ว
ไม่นี่อย่างคันอยู่นี่
เมนู
คันว่าเป็นอย่างมันคือเข้มบ่ต้องสงสัยเด้อ
เปียก ปูนใบเตย แล้วก็น้ำคือน้ำลายแล้วสเปรย์
บอเป็นตะเข้มไหม
ถุงมือเด้อ
เราใช้
ถุงมืออยู่
เขาก็หัวใจ
แต่ถุงมือเนี่ยเราใช้มาสามวันนะ
ซักซักตาก
ไม่ซักก็ทำเสร็จ
ก็ทำถอดวางไว้โอ้
มันจะสีเข้มข้น
เออแล้วก็มาทำต่อโอ้
ปืนแล้วนะที่เก็บ ปล่อยน้องเก็บปวด
วันนี้อากาศ
อากาศดี
ไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาว
เออเดี๋ยวพาไปซื้อหน่อยนะ
ใส่เสื้อขาวมากกับซ้ำเก่าเพื่อนคือเก่า
อะไรนะ หมูพวงอะไร
นี่ขายเสื้อไหมจ๊ะ
ขายขายอยู่ข้างใน ลำโพงฝั่ง
เปียก
ขวาขวาหรือซ้ายถ้าหันหน้าเข้าขวา
ซ้ายเวทีซ้ายของเลย
ถ้าหันหน้าออก
เออคนนับแบบไหน นับเวทีฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยขวาของหมอลำหรือขวาของคนบึง
ไปปั๊มซื้อ
ขวาของคนดู
ต้องขวาของคนดูเนาะ ถ้าซ้ายก็ต้องซ้ายของคนดู
แล้วแต่นัดกัน
เจอกันหน้าเวทีฝั่งซ้าย
แล้วแต่นัดกัน
ซ้ายใคร ซ้าย ซ้ายคนดูซ้ายหมอล
ซ้ายขวาซ้ายไปก่อน
ำแต่อย่างคุณหมออย่างเงี้ยผ่าตัดไส้ติ่งอย่างเงี้ยไส้ติ่งอยู่ฝั่งขวาครับหมออย่างเงี้ย ขวาใครขวาผมหรือขวาคนไข้
นี่เห็นแต่พี่อันเนี้ย
อันนั้นมันน้องสาวจ้ะ
เออเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม ไม่ใช่มีคนเดียวนะที่จำได้อืม
แต่เห็นอันนี้ไปอยู่ร้านเบียร์
ไอที
ไปแล้วเหรอ
มิกกี้
ไปซื้อของ
มิกกี้ล่ะ มิกกี้ล่ะ ฝากฝาก power bank ไว้แล้วนะ
วันนี้น้องรับค่าแรงนะคะสามร้อยบาท
อุ้ยมาแล้วสวัสดีครับมาแล้ว เร็วเร็วมาแล้ว ใส่เสื้อใส่เสื้อวิ่งวิ่งด้วยเหรอโอ้
สวัสดีค่ะก่อนเร็ว
ได้ค่ากัน
สวัสดีค่ะเร็วดูดูแม่สวัสดีสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ใส่เสือเฮา
ใส่เสื้อ
มาให้เพื่อนเราใจเฮ็ดมา
ทำมาทีละกี่ตัวครับ
เสื้อใครนี่เสื้อใคร ใส่เสื้อใครนี่ เสื้อใคร
ให้ทุกสีเลย เพราะว่าเป็นพรีเซนเตอร์เด็ก
เสื้อใครครับ
เสื้อใครครับ
เสื้อใคร
รูปใคร
เราไม่ได้จ่ายค่าพรีเซนเตอร์ไง
อิง รูปอิงเหรอ
ยิงสวยไหม
อิงสวยไหมอิงสวย
เมื่อคืนเกิดการกรีดกันเกิดขึ้น
หมอนมัน
เรียกว่า
เลิศ
ได้แล้ว
ไอทีไอทีไอทีไปซื้อขนมอยู่ออกมาออกมาอีกแล้ว
แล้วแม่
ออกมาออกมาอีกแล้ว
พี่ก็มาลูก
อยู่หมาล่าเนี่ย
อลิสดูรถด้วยเด้อ
นี่เดี๋ยวเข้ามารถมารถมาครัวครัวครัว
กลัวกลัว
มามาอยู่กับหมอนมาเข้ามาอยู่กับหมอน
บ่มีเดี๋ยว
ส่งงาน
พี่เลกินไหม ไม่ใช่ว่า
เริ่มยานแล้ว <laughs> เมนูนี้เริ่มยานแล้ว <laughs> มันกาการเฮ็ดเนี่ยนะ
คุณหมอ ไว้ใจได้
หมอยังค่ะหมอล้ำค่ะ
หมอรับหน่อย
อุ้ยมันคือพี่ดีไหม
แม่รีบจับมือ
เข้มแต่แท้
สัญญาณเป็นอย่างนี้
อย่าแล้วลูก เป็นตลอดพี่น้อง
เขาเขาเฮ็ดอยู่ชั่วโมงหนึ่ง เฮ็ดอยู่สองชั่วโมง
อย่างพี่ตุน
มันถือเสือ มวนเสือ
พ่อการใช้คือพ่อขายเสือซอยแม่
ขายหลายคนแล้ว
อืม
ขายหลายคนแล้ว
พ่อการใช้
สวัสดีจ้ายายอะไร
เอ้ยเป็นตะเข้มฮะ
สวยก่อน
จ้า
พอแล้วเสร็จแล้ว ทำเสร็จแล้ว แต่ว่ามันดึงออกไม่ได้
ปาดคนทำผมหลาย
เอาไปตาก มืออนขันต่อ
โอ้ เอาเอาไว้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำต่อ
ขั้นตอนต่อไป
ขั้นตอนต่อไปเราจะเป็นขั้นตอนกวนแล้วค่ะ
กวนเหรอ ให้อลิสทำ
เนี่ยอยู่นี่จ้ะ
อย่าเว้นวรรคนานเกิน <laughs> เว้นวรรคยาวเกิน
วันนี้จะมีโอกาสเห็นไหมนะ
สวัสดีค่ะ
น้องสาวจะมาทำงาน
วันนี้น้องสาวไม่มา
น้องขาสาวเปล่า
น้องสาวพักผ่อนหนึ่งวัน สวัสดีค่ะ สวัสดีเลยนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องนะคะ ชาวจังหวัดหนองคายนี่เองค่ะนะคะวันนี้ขอยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่บูธกิจกรรมกับหัวกะทิแท้ตาอร่อยดีนะคะอร่อยดีทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลกค่ะนะคะ และวันนี้ค่ะนะคะ มีน้องอุ๋งอิงนะคะ มาทำขนมให้ชิมด้วยนะคะสามารถมาชิมได้นะคะ เดี๋ยวสักครู่นะวันนี้มีขนมเปียกปูนใบเตยค่ะนะคะมาให้พ่อแม่พี่น้องได้ชิมกันนั่นเองนะคะ พ่อแม่ พี่น้อง เนาะ มาชิมนะคะแวะมาชิมได้นะคะและยังไม่พอค่ะนะคะวันนี้เรามีกิจกรรมนะคะล้วงทองนะคะท่านไหนที่บอกว่าอยากประลองฝีมือนะคะวัดความสามารถนะคะมาล้วงทองกับเราได้นะคะวันนี้เล่นฟรีนะคะเล่นฟรีเลยค่ะนะคะวันนี้เรามีแก้วน้ำนะคะมาแจกให้ด้วยนะคะท่านไหนที่ล้วงทองออกมาจากกล่องได้นะคะตามกติกานะคะเราจะจับเวลา ยี่สิบ วินาทีค่ะนะคะแล้วก็ห้ามวางห้ามตกห้ามหล่นนะคะล้วง ได้นะคะรับไปเลยนะคะในส่วนของแก้วน้ำนะคะสวยๆหนึ่งใบขอแก้วน้ำหน่อยจ้าแก้วน้ำอยู่ตรงนี้
นี่ไงเขาอยู่บนนี้นะ
นะคะ เอาห้าสิบใบวันนี้จะแจกห้าสิบใบ แม่มาเล่นเกมได้นะคะมาเร็วตอนนี้เปิดบูธแล้วนะคะหรือว่านะคะมาแวะทักทายนะคะ น้องอยู่ด้านนี้นะคะน้องอุ๋งอยู่ด้านนี้นะคะตอนนี้กำลังทำขนมให้ชิมอยู่นะสามารถนะคะแวะเข้ามาทักทายน้องได้นะคะ มาคุยเล่นกับน้องได้นะคะแล้ววันนี้ค่ะกะทิอร่อยดีนะคะโอ้โหเขาบอกว่าเป็นผู้สนับสนุนนะคะวงหมอรำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะก่อนที่จะซื้อตั๋วซื้อบัตรเข้าไปด้านในนะคะหรือว่าจับจองพื้นที่ข้างในเสร็จแล้วนะคะได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์ค่ะนะคะวันนี้แวะเข้ามาหน้าบูธกับเราได้นะคะวันนี้เรามีเกมมาให้เล่นด้วยแม่มาเร็ว มาเลยค่ะมาเล่นได้นะคะวันนี้นะคะเล่นฟรีเล่นฟรีนะคะ วันนี้เราแจกแก้วน้ำนะคะโอ้โหนะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะแจกถึงสิบห้าใบนะจ๊ะวันนี้เราจะแจกแก้วน้ำสิบห้าใบแม่มาเล่นได้ค่ะมาเร็วอ่าเดี๋ยวคนเยอะนะเดี๋ยวต่อแถวเยอะนะบอกเลยนะคะ ตอนนี้มาเล่นได้เลยตอนที่ยังไม่มีคนนะ มาเล่นได้เลยค่ะนะคะหรือว่าท่านไหนที่บอกว่าใช้กะทิอร่อยดีอยู่แล้วนะคะอย่าลืมตัดหน้ากล่องส่งชิงโชคมาเล่นไหมจ๊ะ อ่ามาเร็วนะคะเดี๋ยวพี่จะจับเวลานะคะยี่สิบวินาทีค่ะห้ามวางห้ามตกห้ามหล่นนะคะถ้ารวงได้รับไปเลยค่ะแก้วน้ำหนึ่งใบนะคะหรือว่ารวงไม่ได้วันนี้เรามีพริกแกงเขียวหวานนะคะนี่มาแจกให้ด้วยนะคะสามารถเอาไปทำกินที่บ้านได้เนาะแกงเขียวหวานผัดกะทิก็ด้านนี้ค่ะนะคะเราก็มีจัดจำหน่ายด้วยนะคะวันนี้ในราคาพิเศษนั่นเองได้ไหมคะ อะไรค่ะ เอ๊บล้วงแล้วเหรอล้วงแล้วอ่ะรับไปเลยค่ะพี่แกงนะคะอ่ามารับพี่แกงให้แม่เอาไปทำกับข้าวที่บ้านนะคะ คุณพี่เล่นไหมคะมาเล่นได้นะคะคุณแม่มาเร็วมาเล่นได้เลยค่ะนะคะเล่นฟรีเล่นฟรีต่อแถวมาเล่นได้เลยนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปดูหมอลำนะคะ
เอ้าแลนละบัด
ก่อนที่จะซื้อบัตรซื้อตั๋วตอนนี้ขายแล้วใช่ไหมคะอ่าตั๋วก็ขายแล้วนะคะอะไรค่ะล้วงเลยค่ะ
ไม่หยังล่ะ โอ้ ฝากกินนี้ไปกินเองนะครับผมสวัสดีครับ
ยี่สิบวินาทีห้ามวางห้ามตกห้ามหล่น